ฝันว่า คนผู้ งามๆหน้าตาเขาขาวแต่ว่าเป็นผู้ชายก็บ่สูงปานใดหน้าตาคือเก๊กนี่แหละ
จ้ะ
มา ซ้ำใส่หูคือเฮามาซ้ำใส่กันจังซี่นะเอามือป้องปากเพิ่นบอก3ตัวเพิ่นดิ
บุ้ย
แต่ว่าอยู่แต่ว่า2ตัวหั่น ถามเพิ่นนั่นแหละแล้ว2ตัวตัวใดเพิ่นวางถามเพิ่นวางสิ
จ้ะ
แล้วเพิ่นจะกินหัวหมู
เออ
เพิ่นวางซั่นเด้นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะเซียนลุนสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร ดีครับ FC
แต่ว่าได้ยินแววๆแต่ว่าท่านตั้งกล้องพุ่นได้ยินว่าเซียนลุนฝันว่าติ
ฝันเนี่ยเมื่อคืนนี่แหละ
ป้าด
บ่เคยฝันจักเที่ย
10 ปีก็บ่ฝัน
บ่
<laughs> บ่เคยฝันจักเตีย
บ่เคยฝันจักเที่ย
ฝันมาจังไหนบาดนี่สอนความฝันสู่ฟังก่อน
ฝันว่า คนผู้ งามๆหน้าตาเขาขาวแต่ว่าเป็นผู้ชายก็บ่สูงปานใดหน้าตาคือเก๊กนี่แหละ
จ้ะ
มา ซ้ำใส่หูคือเฮามาซ้ำใส่กันจังซี่นะเอามือป้องปากเพิ่นบอก3ตัวเพิ่นดิ
บุ้ย
แต่ว่าหั่น จื่อได้หังบ่ชัด3ตัวบ่ชัดปานใดแต่ว่าจับความคร่าวๆได้อยู่แต่ว่า2ตัวหั่น ถามเพิ่นนั่นแหละแล้ว2ตัวตัวใดเพิ่นวางถามเพิ่นวางสิ
จ้ะ
แล้วเพิ่นจะกินหัวหมู
เออ
เพิ่นวางซั่นเด้นี่
เพิ่นว่าอยากกินหัวหมู
เออ บ่มีสิยากซั่นดอกก็ว่า
อุ้ย คนเคียงลูกเลยเซียนลุน ขาสิเว้าเนาะภูมิเพิ่นเจ้าที่เพิ่นให้โชคเจ้า เกือบปีแล้วมันบ่
ก็สิจังซั่นเด้บ่
บาดนี้ เพิ่นอยากกินหัวหมู
วางซั่นนะว่าปีใหม่
เลี้ยงเพิ่นบาดนี่
จัดให้ดอกซั่นนะว่า
ปีใหม่บ่
<laughs> ซั่นในความฝันในฝันนี่นี่เพิ่นก็ย่างยิ้มเปื่อยๆไป
บาดคนเคียงลูกเป็นผู้ชาย
ผู้ชายผู้บ่
ขาวขาว
ขาวๆแต่ว่าบ่สูงปานใดดอก
ผู้น้อยๆขาวขาว
แต่ว่าอ้วนๆตุปุจักหน่อยอยู่
โอ้
หน้าตาคือเก๊กนี่แหละ
ปาดพุ่มเก็กตัวนี้ มากระซิบบอก
ว่ามันกระซิบล่ะคือเฮาซ้ำใส่หูกันจังซี่นะเพิ่นเอามือมาใส่หูเฮาจังซี่ล่ะ
ตัวนั่นตัวนี้เด้อประมาณนี้บ่
บ่ว่าเพิ่นถามเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นเรียกเพิ่นมาแต่ไสบุ เลยว่า
บัดนี้
เรียกออกอันสิออกกันอีหยังแน่ล่ะว่าซั่นสิว่าจังได๋บุ
ถามเขาบ่ถามเพิ่นบ่เจ้าถามเพิ่นบ่
เพิ่นหั่นล่ะดังยังมาบอกนะ
เออ
บ่ได้ถามดอกบัดนี้ก็เลยสอเพิ่นไปอีก
จ้ะ
เพิ่นว่า 592หรือ952ไปจังซี่แหละมันเป็นล่างๆเป็นบ่ชัดนะคือเว้าบ่ชัดปานใดมันได้ยินบ่ชัดแต่ว่าสองตัวว่าสองตัวแล้วสองตัวได้ละบัดนี้12ว่าซั่นแล้วว่า
อืม อืม
มาท่วมกับตัวเลขตัวบ่จับอีกบัดนี้12
อืม
ก็เลยสิมาจับตัวนี้ให้ซะนี่มื้อนี้
คลิปนี้มีฝัน เพิ่นคนอายุหลายปานใด
สิประมาณหมู่อานี่แหละ
อืมบ่ทันเฒ่าซั่น
บ่ทันได้เฒ่าดิ
อืม
เอาเป็นไทยหรือเอาเป็นลาว
หยัง
เอาเป็นไทยหรือเอาเป็นลาวนี่
โอ้ยก็สิเป็นไทยพุ่นแหล้วคิดว่า
เป็นรัฐบาลไทย
มันสิเป็นลาวก็บ่จักคิดว่าดินี่
อืม
เพราะว่ามันมีในสูตรอยู่นี่ว่ามันเห็นว่าได้จับเรียกตัว 12เนี่ย
จ้ะ
มันหามันคืองวดนั้นเพิ่นก็บอกว่าลงไปล่างอีกดิ
อืม
อืม
โอ้เพิ่นบอกว่าล่างเด้อจังสิบอก
มันสิคืองวดอัน12กอดข้อกันลงล่างงวดนั้นบ่ซั่นดิ
เอาในคลิปนี้
แต่ว่าหากให้สามตัว
เฮาเอาแต่ฝันซะก่อนเนาะฝันต่างหากเนาะ
ฝันต่างหาก
เอาฝันต่างหาก
แต่ว่าชุด3ตัวมีอยู่ในนี่อยู่บัดนี้มาเปิดมาเบิ่งเอ้า
โอ้ยคนเคียงข่อยยังลูกอยู่เด้อ
ตร งเรียกแค่ว่าซั่น
เซียนลุน
10 ปีก็ว่าฝัน
10 ปีก็ฝันเอาเขียนเลขฝัน
แต่ว่าคันนั้นทำความฝันเพิ่นบอกว่าตัวนี้ที่ตัว บน
เอามันเข้ากับเลขสูตร
เอามันอยู่ในเลขสูตรเลยตอน
อยู่ในนี่อยู่
อืม
แต่ว่าตัว12นี่ข่อยบ่จับมันว่าที่ว่าไปคลิปแรกมื้อนั้น
อืม
นี่ตัวนี้ กับ78 87นะที่บ่จับเลยมาคันนิ่งตัวนี้แค่นี้ เพราะว่าเพิ่นมาบอกว่าคือว่าตัวนี้เอาลงล่างจังซี่ก็สิเลยสิจับตัวนี้เพิ่มให้ซั่นนี่
บาดนี้เป็นจังไดก็ค่อยได้ว่าอยากกินหัวหมูเพิ่นว่าจังไดแน่
จักเพิ่นแล้วเพิ่นน่ะวางซั่น
อืม
ก็บ่ฮู้
ก่อนสิไปบ่ ก่อนสิไปว่าจังไดก่อน
จะกินหัวหมูว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่กินหมู
ไอ้เท่านั้น
ฝันมือคืนคอนสิแจ้ง สดสดร้อนร้อน
กินหัวหมู ว่าซั่นมันบ่มีสิยากแล้วหัวหมูซั่นดอกก็เลยวางซี่
อืม อยากกินหัวหมู
ว่าซั่นตัวเพิ่นว่าแล้วเพิ่นก็ย่างยิ้มเปื่อยๆไปรถละ
อืม
ๆโอ้ยิ้มพร้อม ย่างหนีเลย
เพิ่น
บอกแล้ว
อย่างนี้เลยเพิ่นหูจักอยู่นะกันก็คือข่อยมัน
เพิ่น
คนที่กินอยู่แล้วบ่ยังอิหยังเนาะ
อืมเอาเขียนเลขฝัน
เอา เด็ดเม็ดเดียว
อืม
เด็ดไม่
เป็น
ฝัน
เดียวอะ
ว่าเป็น เลขฝันเนาะ
เอาตามความฝันเนาะ
ฝัน แม่นฝันเด็ดเม็ดเดียวโลด
เลขฝัน
อืม
แต่ว่าสิฝันแม่นบ่แม่นท่านละเที่ยก็บ่เคยว่า
แม่น โอ้
ฝัน แต่ว่ามาแปลกฝันม่วนนี่บ่คือฝันแต่เคยแต่เก่า ฝันจังซี่
จักปีแล้วแต่บ่ฝันนี่
โอ้แต่เฮ็ดเรียกมาผมยังบ่ฝันจังซี่เนาะ
บ่เคยฝัน
อืม
10 ปี มันนี่ซา ถามยามใดก็มีแต่ว่าบ่ฝันจักเที่ย
แต่ว่าสิฝันแม่นบ่ตอนละลางเที่ยก็ฝันบ่แม่น
อืม
เพิ่นว่าจังซี่เนาะเอาตามเพิ่นตัวแต่ว่าบ่เป็นล่างๆอยู่ ตามตัวน่ะ
อืม
ได้ยินเสียงเพิ่นบอกมันบ่
คร่าวๆตัวนี้ละ
อืม
ครับอัน นี่ละสองหางนี่ละ
อืม
มันเป็นก็เป็นเลิกตัวเดียวกันอยู่
หมุนหกประตู
หมุนสองหางนี่ครับพ่อ
อืม
ตัดด้วยล่ะ
สองตัวบาดนี่
ตัดสองตัว
ถ้าสองตัวคันขึ้นมา9 5นี่สิมาอยู่บ้านมาเนี่ยก็สิเป็น 52 กับ92นั่นตัวคัน
เราบ่ต้องเอา จะสิน้อย
อืม
ตัดเนาะแล้วแต่สิตัดเอา
ลง
จ้า
แต่ว่า
เขียนง่ายๆด้วยตัวตัดตัวสิตัดตัวใดให้แน่ จะตัดตัวใดให้แน่ถ้าจะตัด
ก็ตัดเม็ดเดียวนี่นะนี่นะมันมีในสูตรเดียว
อืม โอ้มันเข้าสูตร
อันนี้ว่าบอก
กันแน่หาซองน่ะกันซะอันนี้เลขฝันดิ
เจ้าว่ามันล่างๆเด้
มันล่างๆอืมอาจจะบังไว้ล่างๆน่ะ
52บ่
อันนี้เลขฝันบ่เกี่ยวกับเลขสูตรแต่ว่ามันไปเข้ากันกับเลขสูตรว่าซั่น
แม่น
อืม
เอา
แต่ว่า
ตัดให้
หาสอง
เออ
โอ้ย FC เพิ่นเจียงอยู่ดอก
นี่มัน
อืม
มันตัดเอาล้นเถอะ
ตัดให้เพิ่นผู้ลังคนมันบ่ตัดเลย
อืม
อันใดอีก
นี่เอา
อ่า
โอ้เราฟันให้คักบ่
นี่
จับตัวนี้ เพิ่นว่าล่างว่าซั่น
โอ้บอกตัวนี้พ่อบอกล่างนำ
นี่แหละ
ฟาด
เอาระบายสีนะระบายสีนะ
คันจะจับเป็นบนคันจะจับเป็นบนเอา
อันนี้คือเขียนวันที่น้ำแน่รัฐบาลไทยมันบ่นี่
เอาตามที่เพิ่นบอกเนาะ
อืมอืม
เขียนวันที่น้ำ
วันที่
แม่น
วันที่งวดวันที่เท่าไหร่ ไทยนะคะไม่ใช่ลาวนะคะอันนี้นะ
16
เป็นการว่าเพิ่นมาฟัน โค้งสุดท้ายลาวไปรัฐบาล
ค่อยกับว่า
อันนี้ในฟันฝันซื่อๆแต่
ลาว
อืม
ว่าชุดเต็มเฮาก็อยู่ในหันแหละ
จ้า
นี่เพื่อชุดเต็มวันว่าเห็นตัวนี้เลยสิมาซื้อแต่ตัวนี้ไปออกซุ่มนั่นนั่นบ่ได้เด้
แม่น เอาแล้วแต่ FC ที่พิจารณาเอาระหว่างเลขฝันกับ
เขียนว่าแน่รัฐบาลไทยว่าซั่นเพิ่นสิสับสน
เลขคำนวณ รัฐบาลไทยโลด
นี่เนาะ
เขียนลุนนั่ง
เขียน
เขียนลุนนั่ง
ของก็ได้ยินว่าเราฝันนี่ล่ะบาดนี่
ฝันน้ำในเขียนว่าเลขฝันเด้อ
นี่เด้
เลขเด็ดเด็ดเม็ดเดียวฉันเข้ามาฝันจะบ่นี่เลย
ฝันบ่
เอาตรงนั้นก็ได้มองว่าเขียนเป็นไงว่าฝัน
นี่
อ่ะ ปากกาแดงขีดเส้นใต้ซะ ปากกาแดงขีดเส้นใต้นะ เพื่อเอาน้ำเงิน
นี่มากสีแดงบ่ว่าบ่ขีดก็ได้เราโค้งกลุ่มแล้ว
นี่แหละ ครับครับค่ายครับค่าสองตัวนี่แหละ
เอาระบายสี
ครับค่ายครับค่า
แต่ว่ามันตัวนี้มันอยู่ในสูตรเจ้าของก็เลยมักตัวนี้แฮง
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นว่ามันจำว่าได้เพิ่นไปแบบจังไดบุ แต่ว่าเพิ่นมาซ้ำใส่หูแต่ว่าเพิ่นว่า จื้อได้แต่ท้ายๆมันนี่แหละ22นี่แหละ แต่ว่าเพิ่นบอกก่อนสิไปว่านี่อยู่เป็นล่างเด้อว่าซั่นนี่เท่านั้นแล้วก็ ว่าจะกิน
จะกินหมู
หมูว่าซั่น
แต่ว่าบ่ได้ว่าหัวหมู
ว่าหัวหมูนี่แหละ
โอ้
มันมีสิยากนั่นดอกค่อยว่า
ว่าแต่มันถือก
บ่ได้ว่าจังซั่นบ่ได้เกี่ยวว่าจังซั่น
บ่ถือกก็ เลี้ยงได้เลี้ยงเพิ่นแน่เด้อ
ภาษาหัวหมูโอ้ยภาษาหมูประมาณนี้แหละความหมายนะ
เอ อความหมายแบบคือนั่น
ภาษาหมู
ปีไม่จัดอยู่ ซั่นดอกว่าจังซี่ เอาเก็บกี้ซั่นดอกก็ว่าจังซี่
อืม
ก็บ่เคยฝันจังซี่จ้ะ
อันนี้บนบ่อันนี้ล่างบ่12
เพิ่นว่าเอาตามความฝันเด้อก็ว่าจังซั่นตัว
อืม
ตามความฝันเนาะเดี๋ยวสิไปตามความฝันตัว
ค่ะ เอาตามนั่นแล้วตามเพิ่นมาบอกนั่นละ คือแปลกแถเซียนลุนฝันจ้าพี่น้องฝันเด็ดเม็ดเดียว
ล่าง12เม็ดเดียว
อืม
เอาฝันพี่เรียกสูตรมันอยู่พี่เรียกสูตรเท่านะ
เอา
สูตรก็สูตรฟันก็ฟัน
โชว์
สูตรคือ
เด้อจ้า
ค่ะ
สูตรฝันคือฝัน
บ่เกี่ยวแต่ว่ามันหักเข้ากัน
มันหังมาเบิ่งนั่นมันเข้ากัน
ค่ะ เอายกตัวเลขบาทนี่เซียน
เอาสิแม่นบ่แม่นเพราะว่าฝันเพิ่นมาบอกว่าจังซั่น
อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 รัฐบาลไทยเซียนลุนเป็นแนวทางความฝันเด้อจ้า เลข ฝันเม็ดเดียวนะคะฝันเด็ดเม็ดเดียวฝันว่าพุ่มเจ้าที่นะคะมาบอก แล้ว เล่าว่าอยากกินหัวหมูหัวสันจ้าพี่น้อง บอกเซียนลุนก็บ่ได้บอกว่าถ้าถูก ซื้อหัวหมูให้กินแน่เด้อเราก็บ่ได้บอกว่าแบบนี้แต่ว่าในความเบาของ
ของผู้เพิ่นอันนั้นคือเป็นหมู่เป็นพวกกันจังซี่นะลักษณะนั้นแหละแต่ว่าบ่เคยรู้จักเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อดอก
ผู้เพิ่นมาบอก ผู้ชาย
ผิวขาว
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 ล่าง
ท่วมท่วม
หรืออ้วนๆตุปูจักหน่อยก็บ่ถือว่าอ้วนอวบนะบ่ถือว่าอวบเด้
ตุปุ บอดสูง
ก็บ่สูง
มาดอาเซียมาดอาเซีย
พอ
โอ้แสดงว่า
ประมาณแต่ว่าหน้าตาคือเก๊กนี่แหละคือพวกเก๊กนี่แหละเพิ่นว่านี่แหละคันแม่น
อืมอาเซีย
บุญวาสนาเฮามี
ค่ะ
FC มีก็สิ เขาของเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆค่ะเซียนขอบคุณมากๆจ้า